ยังอยู่ที่วงการลูกทุ่งคุณผู้ชมค่ะแต่คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปช่วยส่องกันหน่อยแม่ฮายอาภาพรเอาเขาแล้วไปบอกเจอมากับตัวเห็นอะไรไม่รู้แวบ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 
อืม อ้าว ทำไม เจออะไร แวบแวบแบบแบบอะแวบแวบแบบแบบเฮ้ย
แวบแวบแวบมันไม่ใช่แบบนั้นคุณผู้ชมค่ะอยู่บนท้องฟ้าหรือจะเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะจะเป็นยังไงไปช่วยกันดูหน่อยค่ะ
อ๋อ เฮ้ย
มนุษย์ต่างดาวอ่ะ มันเป็นมนุษย์ต่างดาวอ่ะ เฮ้ย ดูดิ วิ่งไปวิ่งมาด้วยน่ะ เฮ้ย
ทำอะไรกันน่ะ
ยู เอฟ โอ
ทุกคนช่วยกันดูหน่อยซิว่านั่นคืออะไร ยู เอฟ โอ เปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมขาไม่ธรรมดาจริงลองส่องกันดูซิมันคืออะไรอ่ะมันไฟแวบๆไปแวบๆมาเนี่ยนะคือคุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันแล้วก็ลงความเห็นว่ายังไงดี
เออคุณอะไรอ่ะ อืม
มันจะเป็น ยู เอฟ โอ เหมือนที่แม่ฮายคิดหรือเปล่าคุณผู้ชมหรือว่าบ้านใดสองไฟแวบๆเออบ้านใดสองไฟแวบๆเออหรือว่าเขาจุดบั้งไฟหรือเปล่าขวัญช่วงนี้นะหรือเป็นแสงไฟจากเครื่องบินเครื่องโดรนอะไรก็ว่ากันไป
เออเนาะ แบบแบบเฮ้ยบ้านใดส่องไฟแบบแบบ แวบแวบแบบแบบ เออ ไม่แน่ใจ
คือใน Facebook ของแม่ฮายเนี่ยแสดงความคิดเห็นแตกต่างกันไปบางคนก็บอกว่าคิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆ บางคนก็บอกอ้าวบ้านเขาก็มองเห็นเหมือนกันเออ
<laughs> เออ
ขนาดอยู่คนละจุดกับแม่ฮายนะเห็นไอ้แบบนี้เหมือนกันเลย
เออ
เห็นพร้อมๆกันจากหลากหลายพื้นที่เฮ้ยมันจะใช่ ยู เอฟ โอ จริงหรือเปล่า
อืม
จนกระทั่งมีรายงานข่าวออกมาบอกว่าแสงปริศนาช่วงหัวค่ำคืนวันที่สิบหกที่ผ่านมานี่นะ
ค่ะ
เหนือน่านฟ้าประเทศไทยเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของจรวดจากจีนคุณผู้ชม
อ๋อ
แต่ตัวแม่ฮายบอกไม่น่านะไม่น่าเชื่อแบบนั้นค่ะ
อืม
ยังเชื่อว่าภาพที่แกถ่ายติดคลิปที่ถ่ายมาเนี่ยคงจะเป็น ยู เอฟ โอ จริงๆเพราะเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่แม่เคยเห็นค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ฮายเห็นมากับตาเนื้อหน่อยค่ะ
ทำอะไรกันน่ะ
ยิ่งมองยิ่งกระพริบถี่ใหญ่เลย แล้วไปมองกับดวงดาวอันอื่นอ่ะ อันอื่นไม่มีกระพริบเลยอ่ะ ใหญ่นะ ประมาณไข่เป็ดอ่ะ ใหญ่กว่าไข่เป็ดอีกอ่ะ เกือบกำปั้นน่ะหนู เกือบกำหมัดกำปั้นเราเนี่ย มันคือ ยู เอฟ โอ จริงๆ แม่เคยเห็นครั้งหนึ่ง เมื่อประมาณ ห้าหกปีที่ผ่านมา
อันนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนตัวของแม่ฮายก็ว่ากันไปแม่เชื่อแบบนั้นก็ไม่ผิดแม่เนาะแต่จริงๆเนี่ยนะทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเขาออกมาบอกว่าไอ้แสงปริศนาที่ชาวบ้านเห็นกันเนี่ยนะมันน่าจะมาจากชิ้นส่วนจรวดตอนบนของจรวดลองมาร์ช
ค่ะ
ไฟว์ บี นั่นเองค่ะที่ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยจรวดที่เกาะไหหลำประเทศจีน
อืม อ๋อใกล้ๆบ้านเรา
เขาว่ากันแบบนี้เออนะคะมันก็อาจจะมีชิ้นส่วนอะไรที่มันได้ทำให้เราเห็นเข้ามาคุณผู้ชมนะ
เออ ใช่ค่ะ แต่ว่าอ่ะก็นานาจิตตังคิดกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอ่ะเขาก็เขาก็มีเหตุผลประกอบด้วยนะว่ามาจากอะไร
ถูกต้องค่ะ